ผู้มีเกียรติได้มาเที่ยวชมความงามเที่ยวชมวิถีชีวิตแล้วท่านก็จะมีความสุขมีความเป็นการดำเนินงานของกลุ่ม มีสิ่งที่ คล้ายคลึงกันใน เรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญก็คือการที่ ทั้ง4จังหวัดได้มีวิถีชีวิตของ พี่น้องประชาชน ในขณะเดียวกันทั้ง4จังหวัดก็มี แนวคิด ที่มีคุณภาพในเชิงของการท่องเที่ยวที่เรียกว่าการท่องเที่ยวในเชิงของ นิเวศหรือการท่องเที่ยวในเชิงของธรรมชาติ โดยการวิถีของพี่น้องตามสายน้ำนั้นมีวิถีที่น่าสนใจ ที่เราต้องการที่ให้เห็นความสำคัญแล้วก็ด้วยร่วมด้วยช่วยกัน ในการอนุรักษ์ในการรักษาแม่น้ำป่าสัก ก็จะเป็นสายน้ำที่ เป็นมรดกตกออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นการเดินวิ่งไม่ว่าจะเป็นการขี่จักรยานหรือเล่นกีฬาใดๆก็แล้วแต่ บุคคลเหล่านี้มี สุนทรียภาพในจิตใจ เมื่อได้มาสัมผัสสิ่งที่มันสวยงามสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติ
ที่อำเภอเสาไห้ นะครับ เนื่องจากอำเภอเสาไห้นี่มีแหล่งท่องเที่ยวทั้งในด้านประวัติศาสตร์และทั้งด้านวัฒนธรรมและด้านประเพณีนะครับ กิจกรรมที่วิ่งมินิมาราธอน 10.5 กิโลเมตร เราจะบริเวณจัดกิจกรรมก็ที่หน้าที่ว่า
น้ำหนักไม่เกิน 85 กิโลกรัมชาย และรุ่นพิเศษนะครับก็คือรุ่นท่องเที่ยวนะครับ ไม่จำกัดจักรยานนะครับ ว่าจะเป็นประเภทใดประเภทใดก็แล้วแต่ไม่ลงแข่งขันได้หมดนะครับสำหรับถ้วยเกียรติยศนะครับ จะมีตั้งแต่รางวัลที่ 1 ถึงรางวัล
ทั้งสองสายเป็นแม่น้ำที่มีคุณูปการกับ4จังหวัดโดยเฉพาะในพื้นที่สระบุรีแม่น้ำป่าสักก็เป็นแม่น้ำสายหลักสำหรับใน วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2555 ก็อยากเรียนเชิญชวนทุกท่านได้มาร่วม สนุกสนานร่วมหาความสุขในการ ร่วมวิ่งมินิมาราธอน 10.5 กิโลเมตรแล้วก็จักรยานเสือภูเขาในพื้นที่ของจังหวัดสระบุรีโดยเราจะทำการแข่งขันในพื้นที่ของอำเภอเสาไห้และก็ในพื้นที่ของ อำเภอเมืองสระบุรีโดยท่านจะได้ชมสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำป่าสักไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามต่างๆพิพิธภัณฑ์ไทยยวนนะครับซึ่งมีความสวยสดงดงามเป็นการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในเชิงของ อนุรักษ์หรือในเชิงของนิเวศนอกจากนี้เมื่อท่าน ร่วมชมร่วมการแข่งขันแล้วหลังจากที่ท่านได้เสร็จสิ้นจากการร่วมแข่งขันร่วมชมร่วมเชียร์แล้วก็อยากเรียนเชิญชวนได้ไปไหว้ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปทองคำที่วัดพะเยา ในพื้นที่ของอำเภอเสาไห้หรือ กราบนมัสการรอยพระพุทธบาทที่วัดพระพุทธฉายในพื้นที่ของ อำเภอเมืองสระบุรีนะครับ พวกเราชาวสระบุรีพร้อม ในการที่จะต้อนรับท่านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของการ ดูแลท่านในสิ่งต่างๆนั้น ก็อยากเรียนเชิญชวนครับ 20 กุมภาพันธ์ 2555 เชิญทุกท่านร่วมชมร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจ ในการแข่งขันมินิมาราธอนและการแข่งขันจักรยานวิบากในพื้นที่จังหวัดสระบุรีที่อำเภอเสาไห้และที่อำเภอเมืองสระบุรีครับ